Focus Shockwave มหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยีลดปวด ตรงจุด ลงลึก ไม่เจ็บ วันนี้ปราณธรการแพทย์จะพามาทำความรู้จักกับเจ้า Focus Shockwave เครื่องมือที่ปล่อยคลื่นลงจุดกดเจ็บได้ตรงและลึก โดยไม่รู้สึกเจ็บบริเวณผิวขณะทำ แวะมาดูกันค่ะว่าใครบ้างที่เหมาะกับเจ้าเครื่องนี้ ก็จะเป็นในกลุ่มการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ การบาดเจ็บบริเวณเส้นเอ็น การบาดเจ็บของข้อต่อ โรคทางระบบประสาทส่วนปลาย เราจะพามาดูหน้าตาของเจ้าเครื่องนี้กันค่ะว่าเป็นยังไง ผิวสัมผัสเป็นซิลิโคนนุ่มนิ่ม เวลาโดนตัวไม่เจ็บ สัมผัสนุ่มสบาย ตัวคลื่นสามารถปรับตามความลึกของจุดปวดได้ ขณะทำไม่มีอาการเจ็บบริเวณผิวสัมผัส จึงนิยมใช้ในข้อต่ออาทิเช่นข้อไหล่ ข้อเท้า ในกลุ่มคนที่มีการอักเสบของเอ็นบริเวณข้อเท้า ไม่ว่าจะเกิดจากการทำงานหรือการเล่นกีฬา หรือจะเป็นในส่วนของข้อเข่าที่เกิดเอ็นอักเสบจากความเสื่อมของกระดูกสะบ้า หรือการบาดเจ็บขณะเดิน ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้ ลงลึกตรงจุดมากๆเลยค่ะ ชาวออฟฟิศอย่างเราก็อย่ากังวลไปค่ะ ข้อศอกก็รักษาได้ กลุ่มที่ปวดข้อศอกจากการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือยกงานเป็นเวลานานๆ แม้กระทั่งข้อมือข้อเล็กๆ เครื่องนี้ก็สามารถลงได้ถึงและตรงจุดเช่นกันค่ะ หากอยากสัมผัสเทคโนโลยีลดปวดอย่าง Focus Shockwave สามารถเข้ามาใช้บริการกับเราได้ที่ปราณธรการแพทย์ ประกันกลุ่มครอบคลุม เบิกจ่ายตรงกับทางบริษัทก็ใช้สิทธิ์ได้ ปราณธรการแพทย์ยินดีต้อนรับค่ะ